คน Gen Y ยุคนี้บริหารเงินยังไงให้อยู่รอด
อันดับแรกขอให้กำลังใจก่อนนะครับ เพราะว่า Gen Y คือกลุ่มที่แบกมากที่สุดเลยตอนนี้เนาะ ถ้าตัวเองมีครอบครัวซื้อบ้านแล้วโอ้โหนี่ภาระทั้งนั้นเลย ถ้ามีลูกก็ยิ่งมีภาระ แล้วก็ประกอบกับพ่อแม่หลายคนน่าจะเกษียณแล้วก็ไม่มีสตางค์ด้วยเนาะเราก็ต้องดูแล เพราะฉะนั้นอันดับแรกให้กำลังใจก่อนนะครับ อันดับที่2เนี่ยพี่อยากให้เราละเอียดกับเรื่องเงินให้มากๆครับ อยากให้เราทำตัวเลขรายรับรายจ่ายอยู่เสมอ เพื่อให้รู้ว่ามันจะมีรายจ่ายเนาะในเดือนไหนไหมที่มันจะผิดปกตินะแล้วก็อาจจะทำให้การเงินเราสะดุดได้ สิ่งที่อยากจะฝาก Gen Y มากที่สุดก็คือประคองการเงินอย่าให้สะดุดนะครับ เพราะว่าเราเป็นกำลังหลักของครอบครัว ทันทีที่มันสะดุดขึ้นมาเนี่ยรับประกันเลยว่ามันเหนื่อย เพราะว่าสะดุดปุ๊บเราก็ต้องกระโดดเข้าไปวงจรหนี้ พอต้องหยิบยืมเงินปุ๊บทีนี้มันก็จะเป็นเรียกว่าปัญหาการเงินที่อาจจะลุกลามไปในอนาคตได้นะครับ เพราะฉะนั้นใส่ใจกับเรื่องของตัวเลขการเงินนะให้ละเอียดให้มากๆ ถ้ามีภาระหนี้เยอะอยากให้เราลองรวบหนี้รวมหนี้ดูนะครับ ให้เราผ่อนต่ำที่สุด พูดให้ง่ายทำรายจ่ายให้ลีนที่สุดนะครับ เชื่อว่ากินใช้เนี่ยเราไปปรับอะไรมากไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นชีวิตเราครอบครัวเรา แต่ว่ารายจ่ายจากหนี้ถ้ามันรวบกันได้ครับ มีหนี้บัตรหลายใบไปรวบกับบ้านจ่ายที่เดียวก็อาจจะเบาขึ้นได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความเสี่ยง นะครับอาจจะต้องเก็บเงินสำรองไว้นิดนึงเผื่อฉุกเฉินอะไรขึ้นมาจะได้ไม่ต้องกระทบกระเทือนกับเงินในครอบครัวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเจ็บป่วยจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดูแลคนในอุปการะของเรานะครับ ว่ามีการปกป้องความเสี่ยงไว้อย่างเหมาะสมหรือเปล่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝาก Gen Y มากที่สุดนะครับ เข้มแข็งครับ สู้ๆ